ต๊ะบอยสเก๊าท์เอาผิดนอทกองสลากพลัสหมิ่นปมหวยทิพย์ คุณต๊ะบอยสเก๊าท์นะครับแจ้งความนอทกองสลากพลัสนะครับผมหมิ่นประมาทปมขายหวยทิพย์ยืนยันแค่ทำหน้าที่การตลาดนะครับแชร์ลิงก์แพลตฟอร์มนะครับไม่ได้มีหน้าที่จัดหาลอตเตอรี่ชี้ชื่อเสียงเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับเรื่องของงานเนี่ยต้องหยุดชะงัก จากกรณีที่นายพันธวัฒน์นาควิสุทธ์นะครับหรือนอทกองสลากพลัสเจ้าของเว็บไซต์กองสลากพลัสนะครับและนายกสมาคมผู้ค้าลอตเตอรี่ออนไลน์แจ้งความดำเนินคดีกับเว็บไซต์ขายสลากรายหนึ่งนะครับโดยกล่าวว่ามีการขายหวยทิพย์และพาดพิงถึงต๊ะบอยสเก๊าท์และแอนนาครับโดยได้แจ้งความ2ข้อหาคือฉ้อโกงประชาชนและนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่สน.วังทองหลางนะครับนายรัชพลศิริสาครทนายความพร้อมด้วยนายวินรวีใหญ่เสมอหรือต๊ะบอยสเก๊าท์นะครับศิลปินนักร้องนะฮะเดินทางเข้าพบพันตำรวจตรีจุฑาพงษ์ชาญดิลกโชติสารวัตรสอบสวนสน.วังทองหลางนะครับเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือนอทกองสลากพลัสฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาภายหลังที่นายพันธวัฒน์กล่าวในรายการทีวีรายการหนึ่งนะครับว่านายวินรวีเนี่ยหรือต๊ะบอยสเก๊าท์ขายลอตเตอรี่ทิพย์โดยต๊ะบอยสเก๊าท์นะครับเปิดเผยว่าตนเตรียมหลักฐานที่นายพันธวัฒน์เนี่ยไปออกรายการทีวีและโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์มาฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหลังจากที่นายพันธวัฒน์ไปออกรายการและบอกว่าตนเนี่ยขายหวยทิพย์ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยตนทำหน้าที่ด้านการตลาดให้กับแพลตฟอร์มโชคดีลอตเตอรี่ โดยมีการแชร์ลิงก์ของแพลตฟอร์มเท่านั้นเนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จึงมีปัญหาด้านรายรับครับเมื่อไปเจอกับโชคดีลอตเตอรี่จึงขอเข้าไปทำการตลาด ทั้งนี้ผมไม่มีหน้าที่จัดหาหรือจัดเก็บลอตเตอรี่รวมถึงรับเงินจากลูกค้าแต่อย่างใดโดยทำมาแล้ว8งวดซึ่งทางแพลตฟอร์มใช้วิธีการให้ลูกค้าเนี่ยหาเลขได้เอง หากมีลอตเตอรี่ดังกล่าวก็จะขึ้นให้ซื้อแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ขึ้นโดยขายใบละ80 บาทซึ่งมองว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ดีอีกทั้งผมก็ตรวจสอบก่อนที่จะทำแล้วว่าถูกต้องตามกฎหมาย ต๊ะบอยสเก๊าท์นะครับกล่าวต่ออีกว่าวันที่นายพันธวัฒน์เนี่ยโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์ว่าตนเนี่ยขายหวยทิพย์นั้นช่วงเย็นทางแพลตฟอร์มโชคดีลอตเตอรี่ได้เรียกเข้าไปดูลอตเตอรี่ก็พบว่ามีจริงส่วนที่นายพันธวัฒน์กล่าวหานั้นทางแพลตฟอร์มต้องออกมาแจ้งข่าวซึ่งหากสิ่งที่นายพันธวัฒน์กล่าวเป็นจริงก็จะต้องฟ้องร้องทางแพลตฟอร์มเช่นกันซึ่งตนเคยไปสำนักงานมาก่อนแต่ไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมมากนักนอกจากเมื่อ2งวดที่แล้วที่มีผู้ใช้บริการถูกรางวัลที่1จึงได้ติดต่อแพลตฟอร์มขอไปทำคอนเทนต์โดยการเป็นตัวแทนแจกรางวัลนะครับซึ่งทางแพลตฟอร์มเองก็ไปด้วยและเป็นฝ่ายที่เอาเงินรางวัลไปส่วนที่คุณน็อตบอกว่าราคาลอตเตอรี่80 บาทขายไม่ได้นั้น คุณน็อตเองก็เคยทำมาก่อนในช่วงแรกหากคุณน็อตทำได้แล้วผู้อื่นขายไม่ได้นั้นหมายความว่าอะไร อย่างไรก็ตามทางแพลตฟอร์มเนี่ยจะขายราคาเท่าใดนั้นผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะทำหน้าที่แชร์ลิงก์เท่านั้นเมื่อใครเห็นลิงก์แล้วกดเข้าไปก็จะเป็นหน้าที่ของทางแพลตฟอร์มแล้ว นายวินรวีหรือว่าต๊ะบอยสเก๊าท์นะครับกล่าวต่ออีกว่าในวันนี้เนี่ยมาในฐานะส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับทางแพลตฟอร์มแต่อย่างใดเนื่องจากมีธุรกิจที่จะทำร่วมกับนักธุรกิจคนหนึ่งรวมถึงงานอื่นๆแต่ขณะนี้เนี่ยทุกอย่างหยุดชะงักเพราะชื่อเสียงได้รับผลกระทบ อย่างไรก็ตามหากทางแพลตฟอร์มไม่ผิดกฎหมายก็ยังร่วมงานกันต่อโดยขณะนี้หยุดทำหน้าที่นี้ชั่วคราวตั้งแต่ที่นายพันธวัฒน์ออกมาพูดด้านนายรัชพลนะครับทนายความกล่าวว่าในวันนี้พานายวินรวีมาเรื่องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตนเอง ส่วนทางแพลตฟอร์มนั้นต้องรอการชี้แจงทั้งนี้การพูดอะไรขอให้ตรวจสอบข้อมูลว่านายวินรวีเนี่ยเกี่ยวข้องอย่างไรกับแพลตฟอร์มเพราะอันที่จริงแค่ทำหน้าที่การตลาดแต่กลับถูกหาว่าคดโกงประชาชนอยากฝากว่าก่อนจะพูดอะไรขอให้ตรวจสอบข้อมูลก่อนซึ่งหากว่าทางแพลตฟอร์มกระทำผิดจริงแล้วนายวินรวีรู้เห็นก็ถือว่ามีความผิดแต่หากว่าแพลตฟอร์มกระทำผิดจริงแล้วนายวินรวีเนี่ยไม่รู้เห็นก็ไม่มีความผิดแต่ทั้งนี้เข้าใจว่าไม่น่ามีการโกงหวยทิพย์ตามที่กล่าวอ้างครับ